กลับมาติดตามรายการกันต่อนะฮะ Stock of the Day วันนี้เราหยิบตัว BA มาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันอยู่กับคุณวทัญ จิตต์สมนึกนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์ของบล.พายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะหยิบตัว BA มาคุยกันนะครับ เอาไอเดียก่อนทำไมถึงเลือกตัวนี้มาครับ
ผมโดนใจประเด็นเรื่องที่ เรื่องราคาน้ำมันดีกว่าครับพี่บอย
อืม
นะครับ คือราคาน้ำมันเองเนี่ย ดูดูแล้วนะปีที่แล้วก็ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวผมขอจอขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วราคาน้ำมัน น้ำมันดิบ Brent Oil ก็เรียกว่าปรับลงอย่างเอ่อต่อเนื่องนะครับ
ครับ
เอ่อคือตอนนี้เอาภาพใหญ่ก่อนเนาะภาภาวะตลาดน้ำมันตอนนี้กำลังเข้าสู่ภาวะที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ oversupply อยู่ก็คือหมายถึงว่าคนขายมากมากกว่าคนซื้อแล้วกันนะครับ
อืม
อันนี้คือปีที่แล้ว พอมาปีนี้แหละโอ้โหปีที่แล้วเองนี่ต้นปีเปิดมาก็บันเทิงเลยครับ บันเทิงเลยนะเราเราก็เห็นแล้วว่าทางสหรัฐเองก็เหมือนกับไปจับกลุ่มผู้นำนะเวเนซุเอลาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ก็งงเหมือนกันทำได้ยังไงครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ทีเนี้ยเราในฐานะนักลงทุนหรือว่าพวกนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าผลกระทบมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ต้องต้องบอกแบบนี้ครับว่าเอ่อเมื่อคืนเนี่ยเราเห็นแล้วหุ้นน้ำมันในสหรัฐปรับขึ้นนะเชฟรอน
ใช่
เอ็กซอนโมบิลปรับขึ้นมา เพราะว่าตลาดก็มีความคาดหวังว่า เดี๋ยวบริษัทเหล่านี้บริษัทในสหรัฐเนี่ยจะไปควบคุมน้ำมันนะครับในเวเนซุเอลานะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นประเทศที่มีคลัง เรียกว่าน้ำมันใต้พิภพอะครับเป็นคลังน้ำมันของเขาอะที่อยู่
อ่าน้ำมันสำรอง
อ่า เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
เยอะสุดเลย ใช่ครับ
เยอะมาก เยอะมากนะครับ ซึ่งมันมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเชฟรอนเรียกว่าไปขุดน้ำมันขึ้นมาจากฝั่งของเวเนซุเอลาเนี่ย
อืม
มันอาจเราอาจจะเจอภาวะที่คือเดิมทีเนี่ย น้ำมันก็ล้นอยู่แล้ว คนขายเยอะกว่าคนซื้อ
อ่า ก็จะยิ่ง oversupply ไปอีก
ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ เออ ผมก็คิดว่าโอ้โหถ้างั้น น่าจะยิ่ง oversupply ไปมากกว่านี้อีกเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาน้ำมันถึงดูขึ้นยากเหลือเกิน
อืม ครับ
นะเนี่ยถ้าเกิดดูเทรนด์ยาวๆเนี่ยราคาน้ำมันมันปรับลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ถ้าดูหลังจากนี้ก็ยังไม่น่าขึ้น
อืม อืม
นะแล้ววันนี้ถ้าเราดูภาพใหญ่กันจริงๆเนี่ย demand มันก็น้อยลงเพราะอะไรเพราะคนก็ใช้ EV กันมากขึ้นนะใช้รถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่
แล้วก็ไปใช้รถรถสมัยนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะไฮบง Hybrid ก็ใช้น้ำมันไม่ได้เยอะมากยี่ยี่สิบห้าโลลิตรสามสิบโลลิตรว่ากันไป
อืม อืม ครับ
นะครับ demand ไม่มา supply สูงขึ้นโอ้โหอย่างนี้ราคาน้ำมันขึ้นยากแน่นอนดูดูทรงละ
ครับ
นะครับ แล้วถ้ามาดูตัวเลขเมื่อคืนของสหรัฐประกาศตัวเลขเศรษฐกิจมา PMI ปรากฏว่าไม่ค่อยดีมันก็ไม่ค่อยดีต่ำห้าสิบ PMI ไอ เอส เอ็ม PMI
อืม
ก็ก็ยิ่งสะท้อนว่า demand โลกอาจจะไม่ได้ดีมาก เศรษฐกิจจีนก็ยังไม่ถึงกับแบบฟื้นได้ดี
ครับ
ก็ยังเห็นภาวะเงินเฟ้อในจีนที่ยังต่ำอยู่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยลิงก์ลิงก์หมดเลยว่าน้ำมันน่าจะขึ้นยาก เพราะฉะนั้นถามว่าอ้าวอย่างนี้อ้าวเฮ้ยถ้าน้ำมันขึ้นยากนี้ใครล่ะน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับ โอเค กลุ่มแรกๆก็คือพวก พวกเราเนี่ยแหละประโยชน์แน่ๆถ้าเราใช้รถถ้าเราใช้รถรถน้ำมัน
อืม ครับ
เติมน้ำมันถูกลง ช่วงนี้ก็รู้สึกได้นะว่าขับรถก็เติมน้ำมันก็โอ้เบากระเป๋าไปเยอะเลย
อืม
สมัยก่อนนี่โอ้โหสมัยละลิตรเออสมัยลิตรละสี่สิบนี่ร้องร้องไห้อยู่นะ
นั่นน่ะสิ ครับ เนาะ
เออนะครับ ทีเนี้ยอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์ ก็จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าอ่าพวก
อืม วันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว
ซื้อแก๊สซื้อน้ำมันมาใช่ แต่แต่ก็เริ่มขึ้นก็เหมือนเริ่มเริ่มเหมือนเริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะ
อ่าวันนี้วันนี้บวกกันหลายตัวเลย
พวกบิ๊กกิมอะไรพวกนี้ก็ก็ก็ เออเริ่มเริ่มมากันแล้ว
ครับ
อีกอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากๆเลย ต้นทุนหลักของเขาเลยนะครับ ต้นทุนแบบต้นทุนหลักๆเนี่ย
ก็คือสายการบิน
ก็คือสายการบิน
ครับ
อ่าอันนี้คือไอเดียแรกที่เออเฮ้ยสงสัยสายการบินดู เออน่าสนใจว่ะแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาเจาะอีกอะแล้วสายการบินตัวไหน
ครับ
มันก็มี B มี AAV ใช่ไหมครับ
ฮะ
มี BA นะครับแต่ต้องบอกว่าอย่าง
อืม
AAV อะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าผลประกอบการมันมันครึ่งครึ่งกลางๆครับพี่บอย เดี๋ยวบางทีก็กำไรบางทีก็ขาดทุน
อืม
อะไรแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างผันผวน แต่มันแตกมันต่างจาก BA ไง BA เนี่ย ถ้าเราดูไตรมาสสามนะครับ เอาเฉพาะไตรมาสสามเพราะไตรมาสสี่ยังไม่ประกาศเนาะ
ครับ
ในฝั่งของ EBIT นะครับกำไรกำไรก่อนเอ่อภาษีแล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยโอ้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะเนี่ยโตได้
อืม อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
มาดูในฝั่งกำไรกำไรที่มาจากการดำเนินงานบ้างนะครับ ก็โตได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยโอเคไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่นี่หว่ากำไรก็โตได้ดีนะครับ
อืม ครับ ครับ
และถ้าถ้าเรามาดูในภาพรวมอีกนะครับ ภาพรวมเองเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่า load factor นะครับ load factor ก็คือหมายถึงว่าอัตราการเรียกว่าสมมุติว่าเครื่องบินมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยที่นั่งเนี่ยเขาขายได้ประมาณเรียกว่า flight ต่อ flight นึงเนี่ยมีมีคนขึ้นไปกี่ที่นั่ง ก็ต้องบอกว่าอย่าง load load factor วันนี้ก็แน่นอยู่นะครับ load factor เนี่ยประมาณเอ่อประมาณสักเอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ peak ๆหน่อยก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงว่า flight flight นึงเนี่ยที่นั่งที่ที่ที่จองกันเนี่ยก็เกือบเต็ม
ครับ
นะครับก็แสดงก็ถือว่าบริหารได้เอ่อค่อนข้างดี และเกิดมาดูจำนวนผู้โดยสารเองเนี่ยจริงๆก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะถ้ามาดูจำนวนผู้โดยสารแล้วก็ load factor เองก็ถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้ไม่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 ได้แย่นะครับแล้วถ้าเกิดมาดูเอ่อค่าโดยสารมาแล้วกันอันนี้อันนี้เราอาจจะลำบากหน่อยถ้าถ้ามาดูค่าโดยสารเนี่ยค่าโดยสารของ BA เองก็เรียกว่าเรียกว่าปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าบริหารได้ดีนะการที่ค่าโดยสารยังสูงอยู่ก็หมายความว่าบริษัทเองก็
นั่นน่ะสิ น้ำมันลงแต่แต่ตั๋วแพงขึ้น
อะไรนะครับ
น้ำมันลงแต่ตั๋วแพงขึ้น
ใช่ตั๋วแพงขึ้นกำไรก็ดีดีอย่างนี้ใช่ไหมครับน้ำมันก็อ่าค่าเนี่ยอันนี้ค่าตั๋วเนาะค่าตั๋วก็สูงขึ้นเรื่อยๆผมผมเคยกดเล่นๆนะครับจองกรุงเทพไปสมุยนี่โอ้โหหมื่นหนึ่ง
<chuckles> ครับ ครับ สมุย นั่นน่ะสิ ไปต่างประเทศบางที่ยังถูกกว่านี้เลย
แพงเหรอ
<laughs>
แต่แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ตอนนี้สมุยกำลังเป็นเป็นจุดหมายปลายทางที่คนไปกันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ BA อ่า
ครับ
Bangkok Airways เนี่ยถือว่า เป็นสายการบินที่ผูกที่ผูกขาดแล้วกัน เพราะว่าเขาเขาเป็นเจ้าของในในฝั่งของตัวสมุยนะครับมันเออก็เลยทำให้ภาพรวมมันค่อนข้างดีรายได้รายได้ค่าตั๋วก็ดี
อืม สนามบิน ครับ อืม
ตัว load load ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วก็
อืม
booking ล่วงหน้าของของตั๋วเองเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีสำหรับตัว BA ปกติมันจะ high season เนี้ยประมาณพฤศจิพฤศจิธันวา ซึ่งเดี๋ยวผลประกอบการไตรมาสสี่ประกาศมาก็น่าจะใช้ได้นะเพราะฉะนั้นภาพรวมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวรายได้ยังดีอยู่
ครับ อืม
load load ก็แน่นนะครับ capacity ที่นั่งก็ถือว่าจุได้เต็ม
ครับ ครับ
มาดูในฝั่งของ พี อี บ้างนะครับ พี อี ก็เทรดอยู่ไม่แพงครับแปดเท่า โอเค
โถ
พี อี แปดเท่า
อืม
yield yield ให้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โหใช้ได้นะนะครับ ปีปีเนี้ย growth เนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ growth สี่เปอร์เซ็นต์ พี อี ประมาณ แปด เท่า ก็โอเคนะ แถมได้ปันผลอีกประมาณเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อาร์ โอ อี ก็สูงนะทำได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นะ ปกติอาร์โออี
ครับ
หุ้นไทยเองเก่งแบงก์นี่ยังไม่ถึงสองหลักเลย
ต่ำต่ำสิบอะ อา ต่ำสิบอะแบงก์อะ
แบงก์ไม่ถึงสองหลัก
อืม ใช่
อ่า อาร์ โอ อี ของ BA ทำได้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันก็โอเคนะอ่าน้ำมันลงต้นต้นทุนดี
ครับ
ต้นทุนลดลง
อืม
ราคาขายยังทำได้ดีอยู่กำไรก็ยังเติบโตได้
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปันผลก็ให้
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะภาพรวมก็โอเคก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ
ครับ
ก็ราคาเป้าหมายเรา ยี่สิบเอ็ด บาท แต่ไม่ไม่ไม่ต้องไปมองถึงขนาดนั้นก็ได้เอาแค่แบบเนี่ยสัก สิบหก บาท สิบเจ็ด บาทแค่นี้ happy ละ
อืม
กราฟก็สวยนะครับ เริ่มยืนเหนือเส้น สองร้อย ได้แล้วนะเหมือนเหมือนกำลังอยากเหมือนกำลังอยากจะปะทุยังไงไม่รู้เลยสำหรับตัวราคาหุ้นก็อ่าลองดูได้
ครับ เออ
BA นะครับ
ปกติเราวัด วัดเป้ายังไงครับ ถ้าสมมุติว่าเอา เอาเชิงเทคนิคนะ
ก็จริงๆเอ่อก็ดูอย่างนี้ก็ได้ครับพี่บอยก็ยกยกกรอบนี้ขึ้นไปก็ได้ครับกรอบกรอบนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยจริงๆแต่จริงๆเราไม่อยากคุยเทคนิคเยอะเนาะพยายามเน้นพื้นฐานดีกว่านะครับก็เนี่ยส่วนส่วนต่างก็คือประมาณตรงนี้นะกรอบกรอบตรงนี้นะครับกรอบตรงนี้เนาะก็ยกยกขึ้นมาเนี่ยมันก็เนี่ยมันก็ใกล้ๆ
อาได้ ๆ
target ที่เราให้ไว้เนี่ยมันก็ประมาณเนี้ย
โอ้
เนาะแต่เราอย่าอย่าไปขนาดนั้นเราเน้นพื้นฐานอ่ะเราก็ดูแบบพี
อา ๆ เข้า ใจๆขายเท่าที่พอใจูก็ได้
อี ด เออแต่ถามว่าราคาหุ้นตรงเนี้ยมันก็น่าจะขึ้นดูดูทรงแล้วมันดูมัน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 เหมือนมันจะขึ้นมากกว่าลงนะ
อา เข้าใจ
แต่แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับต้องต้องบอกการลงทุนมีความเสี่ยงนะมันอาจมันอาจจะมีบางอย่างที่ผิดไปจากที่ผมคิดก็ได้
ครับ ครับ อืม
แต่ไตรมาสสามกำไรดีครับไตรมาสไตรมาสสามกำไรดี พี อี เอ่อไม่แพง
ครับ
นะครับปันผลใช้ได้นะครับ
ฝั่งสนามบินล่ะ มีอะไรน่าสนใจไหม หรือว่ากำไรก็น่าจะดีอยู่แล้วตาม ตามความต้องการบิน
ไปถึงอะไรนะครับ
ฝั่งสนามบินของ ของเขาอะครับ
อ๋อโอเคไอตัวสสนามบินที่สมุยก็อยู่แล้วครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลอยู่แล้วเพราะก็
อืม
demand ก็ยังดีอยู่คนก็ยังเอ่อ traffic ไปสมุยก็ยังถือว่ายังทำได้ได้ค่อนข้างดีอยู่ BA ก็จะได้ได้ประโยชน์จากจากตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม แล้วตัวนี้มีความเสี่ยงอะไรไหมครับ?
ความเสี่ยงอาจจะเป็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าถ้าเกิดผิดคาดหรือดันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาตามคาดอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงให้กับ BA ก็ได้ แต่แต่ผมแต่อย่างที่บอกอะยอดยอดยงยอดยอด
อืม
book เนี่ยมันน่าจะดีในช่วงไตรมาสสี่ซึ่งผลประกอบการไตรมาสสี่ที่จ่อจ่อจะประกาศอยู่อะก็ก็น่าจะโอเคนะครับก็ก็ลองดูได้สำหรับตัว
ครับ
Bangkok Airways นะครับ
อืม อ่ะ โดยรวมก็ถือว่าดูดีในหลากหลาย
ใช่
มิตินะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเทียบกับสายการบินตัวอื่นๆแล้วตอนนี้ไม่ไม่ไม่มี
ครับครับ
choice นะการบินไทยก็ก็ก็ไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหม
คือการบินไทยอ่ะผมว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องไอ้เนี่ยครับ เรื่อง
หุ้นปลดล็อกที่จะโดนขาย
เออ <laughs> นิดนึงเพราะ
เออ
เดี๋ยวเข้าใจว่าเจ้าหนี้สามารถจะขายหุ้นได้ประมาณกุมภา
อ่า
ประมาณ
มันจะครบกำหนด
เออก็
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายหรือไม่ขาย ถ้าขายเยอะ
เราก็ไม่รู้อีกใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายหรือเปล่าแต่เข้าใจว่าต้นทุนอยู่มาสองบาทกว่าๆสามบาทประมาณเนี้ย
ก็เหนื่อยอีกอ่า ครับ อืม อืม
ตอนนี้ก็ยังกำไรเป็นเด้งนะก็เด้งหนึ่งอ่ะ
อืม อืมอืม
ก็ไม่แน่เขาอาจจะเขาอาจจะขายก็ได้เขาอาจจะไม่ถือก็ได้ก็ก็เสี่ยงนี่นี่อันนี้คือสิ่งที่ตลาดกังวลไงเนี่ยเราถึงเห็นราคาหุ้นการบินไทยมาลงมานี่ไง
<laughs> ครับ อืม
เออ
ส่วน เอเอวีผลประกอบการก็ไม่แน่นอน
สวิตช์ด้วยเตะ
ก็ก็คาดเดายาก BA นิ่งกว่า
ลูกผี ลูกผีลูกคนเดี๋ยวก็กำไรบ้างเดี๋ยวก็ขาดทุนบ้าง
อืม อืมอ่ะโอเค
ก็เลย BA ดีกว่าเพราะเพราะว่าผูกขาดผูกขาดเรื่องเรื่องสมุยด้วยนะครับ
ได้ ลองไปเลือกกันดูนะครับสำหรับคนที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณวทันมากเลย
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ